สวัสดีค่ะ ครูพิมพ์นะคะ เป็นครูประจำรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ วันนี้คุณครูจะมาเฉลยการบ้านนะคะ ในหน้าที่สิบค่ะ ข้อที่สามและข้อที่สี่นะคะ คุณครูให้เราทำในสมุดใช่ไหมคะลูก เราเปิดสมุดแล้วก็ดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อที่สามค่ะ โจทย์ค่ะคือเศษเจ็ดส่วนแปดกับเศษสิบส่วนสิบสองนะคะ วิธีทำเราจะต้องทำส่วนให้เท่ากัน โดยดูที่แม่สูตรคูณแม่แปดแล้วก็แม่สิบสองค่ะ เราจะต้องทำส่วนให้เท่ากัน เรามาดูซิคะว่าแปดและสิบสองมีผลคูณอะไรที่เหมือนกันบ้างค่ะ ยี่สิบสี่ค่ะ สี่สิบแปดค่ะ เจ็ดสิบสองค่ะ เก้าสิบหกค่ะ ถ้ามีจำนวนมากกว่าหนึ่งจำนวนขึ้นไปนะคะ ให้เราเลือกเอาจำนวนที่น้อยที่สุดค่ะ ดังนั้นนะคะ เจ็ดส่วนแปดกับสี่ส่วนสิบสอง เราจะต้องทำส่วนให้เป็นยี่สิบสี่ค่ะ เพราะว่ายี่สิบสี่น้อยที่สุดแล้ว วิธีทำค่ะ เศษเจ็ดส่วนแปดค่ะ เท่ากับเศษเจ็ดส่วนแปดเราจะมาหาผลคูณ ต้องใช้การคูณเข้านะคะ ดูที่แม่แปดค่ะ แปดอะไรถึงจะได้ยี่สิบสี่ แปดคูณสามเป็นยี่สิบสี่ เราจะต้องเขียนเข้าไปทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนค่ะ เท่ากับค่ะ จับคูณกันออกมา ตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณตัวส่วน เจ็ดคูณสามเท่ากับยี่สิบเอ็ดค่ะ แปดคูณสามเท่ากับยี่สิบสี่ค่ะ ผลคูณของเศษเจ็ดส่วนแปดนะคะ ก็คือเศษยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่ค่ะ เราจะต้องมาทำเศษสิบส่วนสิบสอง เราจะต้องทำส่วนให้เท่ากันคือทำสิบสองให้เป็นยี่สิบสี่ค่ะ ดูที่แม่สิบสองค่ะ สิบสองอะไรถึงจะได้ยี่สิบสี่คะ สิบสองคูณสองเท่ากับยี่สิบสี่ค่ะ ตั้งสิบคูณสิบสอง ใช้วิธีคูณเข้าค่ะ มันคือสิบสองคูณสองใช่ไหมคะ ต้องใช้สองคูณเข้าไปทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนค่ะ เท่ากับค่ะ ตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณตัวส่วนจับคูณกันออกมาเลย สิบคูณสองเท่ากับยี่สิบค่ะ สิบสองคูณสองเท่ากับยี่สิบสี่ค่ะ เนื่องจากนะคะ ให้เรานำผลคูณของแต่ละจำนวนนะคะ ลงมาเขียนค่ะ แล้วก็ทำการเปรียบเทียบ ถ้าตัวส่วนเหมือนกันแล้วเราก็เปรียบเทียบกันเลยค่ะ เปรียบเทียบโดยที่ดูที่ตัวเศษนะคะ เศษยี่สิบเอ็ดแล้วก็เศษยี่สิบค่ะ ยี่สิบเอ็ดมากกว่ายี่สิบต้องใส่เครื่องหมายมากกว่านะคะ ดังนั้นค่ะ เศษเจ็ดส่วนแปดมากกว่าเศษสิบส่วนสิบสองค่ะ ตอบค่ะ เศษเจ็ดส่วนแปดมากกว่าเศษสิบส่วนสิบสองค่ะ มีใครทำข้อนี้ถูกไหมคะ เราไปดูข้อที่สี่กันเลยค่ะ ข้อที่สี่นะคะ โจทย์มีอยู่ว่าเศษเก้าส่วนยี่สิบค่ะ กับเศษสิบสามส่วนสามสิบค่ะ วิธีทำ วิธีทำนะคะ เราดูที่แม่ยี่สิบค่ะ ส่วนจะต้องเท่ากัน เรามาใช้วิธีการสร้างแม่สูตรคูณค่ะ อย่างที่ครูเคยพาสร้างแล้วนะคะ เราจะมาสร้างแม่สูตรคูณกันนะคะ คุณครูจะใช้วิธีการคูณเข้าไปนะคะ หรือเราจะใช้วิธีการบวกอย่างที่คุณครูพาทำก็ได้นะคะลูก คือค่อยๆบวกกันลงมา แต่ถ้าบวกผิด ผลคูณ มันก็จะผิดไปด้วยนะคะ คุณครูจะใช้วิธีการคูณค่ะ สามสิบคูณหนึ่งก็ต้องเป็นสามสิบ สามสิบคูณสองเป็นหกสิบ สามสิบคูณสามก็เป็นเก้าสิบ สามสิบคูณสี่เป็นร้อยยี่สิบค่ะ สามสิบคูณห้าเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เรามาดูที่ผลคูณค่ะ อะไรที่เหมือนกันบ้างคะ ดูที่แม่ยี่สิบแล้วก็แม่สามสิบค่ะ หกสิบ หกสิบ นี่ไง เราจะต้องทำส่วนให้เป็นหกสิบค่ะ เศษเก้าส่วนยี่สิบเท่ากับใช้วิธีการคูณเข้านะคะ เศษเก้าส่วนยี่สิบคูณ ดูที่แม่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบอะไรถึงจะได้หกสิบ ยี่สิบคูณสามค่ะ ก็ต้องคูณเข้าไปทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วน เท่ากับค่ะ ใช้วิธีการคูณเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเลยค่ะ เก้าคูณสาม ยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบคูณสามเป็นหกสิบค่ะ ดูที่เศษสิบสามส่วนสามสิบค่ะ เท่ากับค่ะ ใช้วิธีการคูณเข้าเหมือนเดิมนะคะ เศษสิบสามส่วนสามสิบคูณ ดูที่สามสิบค่ะ สามสิบอะไรถึงจะได้หกสิบ สามสิบคูณสองก็ต้องคูณเข้าไปทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนค่ะ เท่ากับค่ะ สิบสามคูณสอง สิบสามคูณสองเท่ากับยี่สิบหกค่ะ สามสิบคูณสองเท่ากับหกสิบค่ะ เนื่องจากค่ะ ให้เรานำผลคูณของแต่ละจำนวนนะคะ ลงมาเขียน แล้วก็ทำการเปรียบเทียบค่ะ ส่วนเหมือนกันแล้วเราก็เปรียบเทียบที่ตัวเศษเลยค่ะ ยี่สิบเจ็ด มากกว่า ยี่สิบหก ดังนั้นก็ต้องใส่เครื่องหมายมากกว่านะคะ ดังนั้นค่ะ เศษเก้าส่วนยี่สิบ มากกว่าเศษสิบสามส่วนสามสิบ ตอบค่ะ เศษเก้าส่วนยี่สิบ มากกว่าเศษสิบสามส่วนสามสิบค่ะ มีใครถูกบ้างไหมคะลูก วันนี้เราจะมาทำการบ้านกันอีกสองข้อค่ะ ก็คือข้อที่ห้า แล้วก็ข้อที่หกนะคะ ทำในสมุดเหมือนเดิมนะคะลูก เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูก็จะมาเฉลยอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ